พูดคุยกันหอมปากหอมคอน้องมิกครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมต่อไป
ครับ
นะฮะนั่นก็คือเดี๋ยววันนี้น้องมิกต้องมาทำเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเวิร์กช็อปนิดหนึ่ง
ได้ฮะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเวิร์กช็อปครั้งนี้ครับจะกลายเป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับผู้โชคดีที่อยู่ในงานด้วยอ่าแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นฮะหรือว่าจะเป็นใครที่จะได้รับไปนะครับต้องมารอติดตามกับกิจกรรมนี้ครับนั่นคือการทำเทียนเจล ดี ไอ วาย นะครับโอเคอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเซ็ตอุปกรณ์โอ้น้องมิกไม่ต้องยกเองก็ได้ฮะนะครับมาละเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์ให้น้องมิกเคยทำเทียนเจลมาหรือยังเคยทำมาก่อนหน้านี้ไหมไม่เคยเลยนะครับอันนี้มันคือไส้เทียน
ไม่เคยเลยครับ อืม
อ่าแล้วก็จะมีมีอุปกรณ์ให้นะครับจะเป็นพวกพวกของตกแต่งต่างๆจะเป็นทรายสีสีนะครับเปลือกหอยนะฮะหรือจะแบบเป็นกิ่งมงกิ่งไม้
แต่ง อืม เฮ้ย
อะไรแบบนี้อ่า
ผมชอบมาก
นี่ก็จะได้สนุกสนานกันไป
ใช่ฮะ
นะครับหลังๆเราแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาคิดแบบทำพวกเวิร์กช็อปนะ
ผมก็
น้องมิกน้องมิก
ล่าสุดผมไปเวิร์กช็อปทำน้ำหอมมาแล้วก็ไปเวิร์กช็อปทำพวก
อ๋อ
diffuser
อืม
ใช่เพราะจริงๆแอบแบบอยากอยากอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ก็ฝากละอองหอมด้วยนะครับ
โอ้เฮ้ยแต่ก็ดีนะพวกไม่พวก diffuser อะไรเงี้ยแบบเอาไปอยู่ในเอาไป
อะไรนะ อาบน้ำหอมเลย
เออน้ำมันน้ำหอมเอาไปอยู่ในร้านนวดได้นะฮะนะมัน match กันได้นะฮะครับผมครับ
นี่ผมต้องดิวยังไงดี
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเอามาเดี๋ยวเราจะเริ่มยังไงเลยฮะเริ่มยังไงดีครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องเริ่มจากอันนี้ก่อน
ตกแต่งก่อน
ตกแต่งก่อนให้แบบเป็นฐานก่อน
โอเค เป็นฐาน
อ่าเป็นฐานก่อนเป็นฐานก่อน
คือผมเคยสงสัยเหมือนกันนะว่าตอนเด็กเนี่ยแล้วเวลาเราจุดเทียนหอมแล้วมันเจอของอย่างเงี้ย
ว่า อ่าฮะ
มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรออกมา
อ๋อเออ
มีไหมมีเล็กเล็กน้อย
แต่ว่าไม่อันตรายใช่ไหมไม่อันตรายเนาะโอเค
โอเค
นะฮะ
โอ้ยแอบอยากทำให้มันเหมือนกันนะหรือไม่เหมือนดี
อ่าฮะแล้วแต่น้องมิกเลยอันนี้คือให้ทำห้าอันเลยใช่ไหมห้าถ้วยเลยใช่ไหมก็คือถ้วยหนึ่งเป็นของน้องมิกแล้วก็จะมีอ๋อห้าถ้วยเลยเหรออ๋อเราเป็นห้าถ้วยเลยใช่ไหมตอนนี้โอเคได้ครับซึ่งเดี๋ยวห้าใบนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นอะไรฮะเนี่ยเทียนเจลเขาเรียกเป็นถ้วยหรือเป็นใบเอาเป็นแก้วไหม
นะ
<laughs> เออใช่ก็เรียกเป็นแก้วไหม
หรอเขาได้เป็นแก้วเหรอ
นะครับ เออเหรอ
เทียนหนึ่งแก้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออแต่อันนี้มันคือแก้วไงอันนี้มันคือแก้วไงใช่ปะเป็นอันแล้วกันจบ
เทียนอันเป็นอัน
เออทั้งหมดห้าชิ้นหรือห้าอันนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีการสุ่มผู้โชคดี
ได้เลย
อ่า แล้วก็มอบให้เขาเป็น
มีใครในที่นี้เคยทำไหมฮะ
ของขวัญ เคยไหมเคยไหม
เคยเหรอ
อ๋อเหรอ
ไปทำกันที่ไหนที่บ้านเหรอฮะแล้วเราสั่งของมาทำอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคน้องมิกเดี๋ยวนะถือไมค์ให้ไหมเราจะถนัดขึ้นไหมเดี๋ยวนะถือให้
ครับ ไม่ไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่
ถนัดไหมถนัดไหม โอเคได้ อ่าตอนนี้เริ่มจากใส่เปลือกหอยนะฮะลงไปก่อนนะครับ หรอหมายถึงว่าตอนนี้หรอหมายถึงกับข้าว หรือยังไง
เอ้ยแต่อ๋อผมเคยซื้อโหลมาทำสวนน่ะ
อ่าจากสวนแก้วจากจากสวน่ให้ขวดแก้วงั้นป่ะ
ขวด ใช ใช่
อ่าฮะ
ฮะ อุ้ยตายตั้งแต่วันแรกเลย
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะ เออ
มันไม่รอด <laughs> เออผมพยายามแล้วนะ
อ่าฮะแต่แต่อันนี้ยังไม่เคยใช่ไหมยังไม่เคยทำเทียนเจ
อันนี้ยังไม่เคย แต่อันนี้ไม่ไม่น่าตาย
ยังไม่นะมันไม่มีชีวิตฮะ
โอเค
ครับผม อ่า
นี่
อ่า ยังไม่เสร็จเลยฮะคุณนะครับเพิ่งจะใส่เปลือกหอยลงไปเอง
อยาก อุ้ยอันนี้คือทรายปะ
อันนี้คือเป็นทรายทรายสีต่างๆสีเขียวสีชมพูสีแดงสีม่วง
เอ๊ะแล้วเทียน
คือเดี๋ยวเทียนเนี่ยมันจะเป็นมันจะไปอยู่ด้านนู้นเทียนมันจะอยู่บนสุดมันจะอยู่บนสุดฮะ
เอ้าแล้วแล้วแล้วถ้าผมใส่ทรายผมก็ไม่เห็นหอยเนี่ย
ไม่มันมันก็จะ มันเป็นเทียนเจลเป็นเทียนเจลใสๆเทียนเจลใสๆเดี๋ยว
นี่ไง ทรายบังหอยหมดเลย
เห็นใช่ไหมมันจะเห็นใช่ไหมเห็นมันจะเห็นฮะ อ่า
อ๋ออ๋อหอยมันต้องอยู่บนทราย
ผมนะเอาคำคำ
อ๋อหอยมันต้องอยู่บนทรายทุกคน
เอาออกมาก่อน ครับ เออใช่ครับนี่คือนี่คือความมิกนะฮะนี่คือความมิก นี่คือความมิก
เราทำทำไมอ่ะ
เออแล้วแล้วเทออกก่อนอันนี้ก็ถือว่าเป็น special ไป
ไม่ละห้านาทีแรกจัดหอยเว้ย
มันแบบ limited ไป เออ โอเคเททรายก่อน
อ่าเนี่ยพี่
เททรายก่อน เททรายก่อนใช่ไหมถูกไหมอ่าถูกต้องนะฮะเออพี่ก็ไม่เคยทำ
อ่า แล้วก็ไม่ทักกันเลยเห็นปะ
เออก็ไม่ทักกันเลยนะ
ไม่มีใครทักกันเลย
พี่ก็ไม่เคยทำเออ ไม่เขาอาจจะอยากได้แบบนี้ไงเอ
อ๋อ อ่า
อมันก็จะแตกต่างจากที่อื่นจะไม่เหมือนที่อื่นไงเราต้องแบบ
อ่า
limited special เท่านั้น
โอเค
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 ครับผม <laughs> ตลกอ่ะโอเค <laughs> อ่ามา
อ่า
เออประมาณนี้ประมาณนี้ได้ใช่ไหมอ่าโอเค
อ่ะเราทำกันดีกว่า แล้วก็
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ แล้วไงต่ออันนี้ก็ ใส่ลงไปเพิ่มเติมได้ใช่ไหมอ่า
ใช่
อะไรอันนั้นเป็น
อันนี้เป็นดอก
สาหร่ายป่ะหรือน่าจะใช่ ใช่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 อันนี้ไงอันนี้ที่เขาที่เขาใส่
อ่าโอเคโอเค
มันเป็นรูปสาหร่ายเป็นรูปสาหร่าย
ได้ได้
โอเคอุ้ยอุ้ยระวังนะ อ่ะเดี๋ยวช่วย เออ แค่นี้เลยใช่ไหมประมาณนี้ป่ะอ่าแล้วก็เทเทตัวเทียนเจลลงไป ปึ๊บ
ไม่เคยใช้เทียนเจลเลย
เออยังไงนะยังไงนะ
ผมไม่เคยใช้เทียนเจลเลยอะ
ไม่เคยเหมือนกัน
เคยใช้แต่เทียนปกติอะ
อ่าฮะ อ่าแต่จะว่าไปตรงนี้นี่ก็คล้ายๆเทียนนะฮะ
ฮะ
ไม่เหมือนเทียนไม่ใช่เทียนแต่ก็หล่อนะฮะแต่ก็หล่อมากนะฮะ
ทราบครับพี่
เอ้ย ทราบด้วย
ค่อนข้างที่จะทราบดีครับ
ครับผม เนี่ยไม่มีถ่อมตัวเลยนะฮะยอมรับเลยตรงนี้
เอาก็ต้องหล่อนะ
ครับผม
จังหวะนี้นะ เคยดูคลิปพี่มาช่าไหมฮะ
เออ เนี่ยอ๋อ
ที่เขาชมพี่มาชาว่าสวยอะ
อ่าฮะ
แรกๆเราก็ไม่หรอกค่ะ
เออ
อ่าไปก็ทราบ
ทราบฮะทราบค่ะ
อืม เมื่อเมื่อก่อนผมก็ไม่หรอกครับเหมือนกัน
<laughs> แล้วเดี๋ยวนี้คือทราบฮะ
ทราบครับ
ทราบครับโอเค อ่าฮะ
คือเขาชมเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเออเสียน้ำใจ
เนาะก็ต้องยอมรับอะเนาะ
ยอมรับ
ก็ว่ากันไป
เป็นเรื่องจริง
ก็เป็นเรื่องจริงด้วยหลักฐานชัดเจนขนาดนี้เนาะเออ โอเคเอาประมาณนี้โอเค
ใช่ไหม
อ่ะต่อเลยต่อเลย
ใส่อะไรได้ไหมใส่เพิ่มได้ไหม
ใส่อะไรเพิ่มได้บ้างแล้วแล้ว
มันจะไม่ไหลลงไปใช่ไหม
แล้วชิ้นอื่นแล้วมันก็จะยังไงมันก็จะฟรีซอย่างนี้ได้เหรอหรือไง เดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวก็จะเซ็ตตัวของเขาโอเค ได้ฮะ ปึ๊บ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  อ่า
อุ้ยใส่เหมือนกันมองไม่เห็นเลยใส่ทำไม
ได้ <laughs> แต่ก็เห็นอยู่นะมันก็เป็นสีสีนะอ่ายังเป็นสีสีอยู่โอเคอ่ะอันต่อมาครับอันต่อมาน่ารักน่ารัก
เราจะทำยังไงกันเราเปลี่ยนไปแล้วดูดิ
อันนี้ก็
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ special
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
น้องมิกอย่าไป ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องคิดมาก สบายสบายมันคืองาน ดี ไอ วาย ครับมันคืองานศิลปะ
อ่า
เออ
นะครับ
โอเค
ไว้
อืมอะไรหรอ
คาวาย
คาวาอี้โอเค น่ารักน่ารัก อ่ะมา ออกไหมครับ ค่อยๆนะฮะ ปึ๊บ
อ่าได้
เฮ้ยอันนี้มันเป็นสีสีฟ้านะ นี่ ปึ๊บ อือหือ เปื้อนไหมน้องมิก เดี๋ยวจะรบกวนเตรียมทิชชู่ไว้นิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวฝากทีมงานด้วยครับเตรียมทิชชู่ไว้นิดนึงอ๋อมีอยู่เนาะโอเคอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ยังไม่ใช้
อันนี้คืออะไรครับ
เออนี่คืออะไรอ่ะคุณกลิ่นปะ ใช่ปะเป็นกลิ่นใช่ไหมแล้วใส่ตอนไหน อ๋อหยดยังทันอยู่ไหม หยดหยดทันอยู่ อ่ะ เราก็จะเนี่ยฮะ explore ไปเรื่อยๆนะครับ explore ไปด้วยกันครับทุกคนวันนี้ทุกอย่างดูครั้งแรกครับ
ทุกอย่างคือครั้งแรก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ โอเค เออใช่
เออ
ถูกต้อง
ให้กลิ่นมันอยู่ข้างบน
อืม เอ้ยแต่ว่ามันต้องมันต้องมันต้องหยดตอนสุดท้ายปะ ใช่ไหม
อ๋ออยู่ตอนสุดท้ายอยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วหยดตอนสุดท้าย อ่าแล้วมันมีกลิ่นอะไรบ้างเหมือนกันไหม เดี๋ยวมิกจ๋า มิกไม่ต้องเอาตัวเอ่อฝาลงไปนะฮะ อืม อ่าโอเค
เอาไว้ใส่น้อยๆเหรอฮะ
อ่า
อ๋อไม่เป็นไรครับหอมหอม
เอาก็ อยากให้หอมหอม
มันต้องไม่เหมือนใคร
อ่า
อุ้ยไอเลิฟกลิ่นนี้นะ
อืม
กลิ่น
ว้าย
อืม เออ
คุณพี่บ้านอยู่ที่ไหนครับ
<laughs> โอเค
เอ๊ะพี่กลิ่นกลิ่นแปลกอยู่นะ
ยังไงมันคือกลิ่นอะไรมันคือกลิ่นอะไรฮะ
ไม่รู้พี่
ไม่แน่ใจ
มันดูกลิ่นกลิ่นเป็นคนนิสัยดีพี่รู้สึกปะ
อืมอุ้ยหอมแบบเย็นๆสะอาดสะอาด
ใช่ใช่ใช่สะอาด
เนาะ เย็นๆสะอาดสะอาด อ่ะอ่ะ
นี
โอ่เค
เราจะแก้แพ้ในสิ่งที่เราทำได้
ใส่ทรายก่อน ถูกต้องนะฮะ ปึ๊บ
ใส่
น้อยไปเหรอน้อยไปเขาบอกน้อยไป ได้อ่ะเพิ่มเติมหน่อยเพิ่มเติมหน่อย อ่า
อ๋อ
อ๋อหลายสีก็ได้ให้เป็นชั้นๆเออใช่จริงด้วย
อ๋อเหรอ ไม่ค่อยเป็นธีมธีมมาดิ
อ๋อเขาบอกเขาตั้งใจ เออ
ตามน้องมิกเลยลูกน้องมิกก็เสก
อ่าอ่า อืม ได้ไหมได้ไหม
นี่
ปึ๊บอ่า อ่า อ่านะ นี่อันนี้เป็นแบบผสมนะอ่ามีสองชั้นนะฮะ
อ่า
โอเค คุณ เจลมันจะพอไหมอะ ใช่ไหม อันนี้อันนี้เยอะไปปะหรือยังไงอันนี้ถือว่าเยอะหรือน้อย ฮะ มันต้องใส่
สายน้อยไป
ใช่ไหมมันต้องทรายเยอะกว่านี้เข้าใจแล้วทรายมันต้องครึ่งครึ่งหนึ่งเลยป่ะมันก็จะตัวปริมาณเนี่ยมันจะของของเทียนเนี่ยมันจะใช้ไม่เยอะมาก โอเคใช่
Explore
เรามา explore ไปด้วยกันนะฮะ คุณแต่ดีนะถ้าเราบอกเขาหมดเขาก็จะทำตามสูตรไงอันเนี้ยก็จะแบบแตกต่างไม่เหมือนใคร และตัวเทียนเจลก็จะไม่พอด้วยนะตอนเนี้ยนะครับ มีอยู่มีอยู่ไม่ต้องกังวลนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ
นี่
นี่โอเค
ด้วย
นะฮะ
เอ๊ะ
นี่
เดี๋ยวผสม
โอ้ยผสมไปด้วยเห็นไหมล่ะเห็นไหม
แล้วมันจะผสมกันไหมอ่ะ
ได้ป่ะ ผสมได้ไหมฟ้า มันจะเป็นชั้นนะเดี๋ยวมันจะรวมกัน
ลองดูเอ็ก
ลองดูลองดู explore กันไหมลองดู ปึ๊บ เฮ้ยมันแบ่งชั้นอยู่
แบ่ง
เออแบ่งอยู่นะ
อ่าโอเคแบ่งอยู่แบ่งอยู่แบ่ง
แต่ว่าเอาตรงๆนะ
ไม่ค่อย
แบ่งอยู่ใช่ นะครับ เออถ้าเอาสีฟ้าลงก่อนก็จะเหมือนกับเป็นสีน้ำทะเล อ่า ตอนนี้คือไปกันใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้คือไปกันใหญ่แล้วนะครับ
น้องมิกก็ทำตามใจน้องมิกแล้วค่ะ
อ่าเอาเอาเอาน้องน้องเปลือกหอยออกก่อนไหม
ฮะ
อ่าน้องเปลือกหอยออกก่อนโอเคใส่ทรายเข้าไปใส่เยอะๆได้นะตามที่เขาบอก นะฮะ
อ่าอะไรใหม่ๆเราอย่าทำให้มัน
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆใช่อะไรใหม่ๆเอออะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆนี่นี่นี่
อ่า อันนี้พอยังครับประมาณนี้ปะ
พอไหม
ได้เลย
ได้ไหมได้แล้วนะได้แล้วนะ โอเค อือฮึ
แก้มชมพูมาก
โอเคลุ้นตั้งใจมาก
คือทุกคนลุ้นกับผมมาก
ตั้งอกตั้งใจมากตอนนี้ทุกคน
แม่ไม่ได้ดูทรายดูหน้าหนู
โฟกัสสุดๆ เออ
แม่ไม่ได้ดูเทียนแม่ดูหน้าลูก
เออ อ่ะ เติร์ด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 
อะไรคะคุณค่ะฉันดูแต่หน้าลูกไม่ได้ดูเทียน
นี่
เทียนคืออะไร
ปึ๊บ ได้ไหมอ่า โอเค
คือถ้าเราใส่น้ำหอมลงไประหว่างชั้นล่ะ
ครับ เออ ได้ไหมถ้าใส่ระหว่างชั้น เออ
เออ
ลองดูได้เลยนะฮะ ลองดูได้เลย
หนูอยากทำอะไรหนูก็ทำเลยค่ะ
ลองดูครับนี่ ทำไมหรอ
ทำไมต้องใส่นะครับ
ต้องโยกเขาก็ต้องมีจังหวะหน่อยไง ใช่ไหมล่ะ เวลาทำงาน ดี ไอ วาย มันมีความสุขไง
มัน มันบีบยากนิดนึง
อืม
โอ้ยน้องมิกลูกไม่ค่อย
แกะได้ไหมแกะได้ไหมอ่าได้ได้ได้
ผมว่ามันน่าจะมันๆ
ได้ไหมขอขอทิชชู่หน่อยไหมฮะ ขอทิชชู่หน่อยฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานขอทิชชู่นิดนึงฮะอ่ามาเดี๋ยวพี่อาร์ตช่วยดีกว่ามีเติมไหมมีเติมไหมไม่มีแล้วเหรอจริงป่ะไม่เหลืออีกอันนึง
ได้ไม่จากลูกไม่มีใครกล้าถูก
เหลืออีกชิ้นนึงนะหรือว่างั้นเป็นแค่สี่ชิ้นเนาะโอเคไหมเออเนาะโอเคงั้นเป็นสี่ชิ้นเหมือนเดิมนะโอเคนะครับเทียนเจลหมดฮะตอนนี้เพราะเตรียมจริงๆเราเตรียมมาเรามาเตรียมมานะสำหรับห้าชิ้นนะครับ
มันพอเชื่อ
พอดิน้องมิ้บอกพอยังไงล่ะเออใช่คุณก็เอาทรายผมมิก็เอาทรายเอาทรายใส่เยอะๆนี่เหมือนมันเซ็ตตัวแล้วเหมือนกันนะพอเราไปเปิดฝากันแล้วอ่ะอืมใช่ไหมอ่าโอเคอ่ะเหลืออีกชิ้นหนึ่งฮะเอาไหมเอาไหมพอไหมพอไหมอ่าได้ได้อ๋อยังเหลืออีกยังเหลืออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะยังไงดียังไงดีอันสุดท้ายอ่า
มันผสมผสม
อืมเฮ้ยสีชมพูสวยนะ
เออ
เนาะมันสีมันแบบพาสเทลอ่ะอืมเติร์ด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 อ่าอันนี้เหมือนเยลลี่เนาะ <laughs> ดูน่ากินมากเลยอ่ะต่อฮะเติร์ดเติร์ดเติร์ดอะไรอีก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 อ่าเปลือกหอยเปลือกหอยหรือเปล่าหรืออะไรอะน้องปลาน้องปลาน้องปลา แอเรียลแอเรียล mermaid ใช่ไหม <laughs> คุณคุณดูไปเห็นเข็มทองทอดเหรอ ไม่ใช่เออแต่เหมือนนะ เขาบอกมาเหมือนเห็ดเข็มทองทอด
ก็จริง
เออ ก็คล้ายนะ
ไม่ไม่เอาดีกว่า
เออ
เปลี่ยนใจนะ
อ่าฮะโอเคเอาล่ะมา ขั้นตอนสุดท้าย แล้วเดี๋ยวอย่าลืมเติมกลิ่นลงไปด้วย พอไหมอะ ออกมาไหม อืมนี่ โอ้โห อืม โอ้มันแข็งแล้วมันเซ็ตตัวแล้ว เออ โอ้โห โอ้โห <laughs> นี่ ไหวไหมอันนี้ ไหวไหม เออเอออ่ะไม่เป็นไร มันคือ limited edition โอ้โห เป็นถือว่าเป็นชิ้น secret ไปแล้วกันนะ โอ้โหไม่ เออ ใช่ ช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อยหรือเปล่าฮะน้องมิก กล้ามแขนขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้ อืม อ่ะ ไม่เป็นไร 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 <laughs> ได้ละได้ละได้ละ เออ <laughs> เมฟ โอเค อ่ะ อ่ะ สู้ สู้เอาน้องมิกสู้เราก็สู้ เออน้องมิกสู้เราก็สู้ เออเอาสิ <laughs> เออ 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 น่าจะเท่านี้แหละ มา ได้แล้ว โอเค ครบแล้วนะฮะ ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาไปให้จานุชี่เอง
อ่า โอเค เสร็จแล้วเนาะ เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับ เอาละฮะขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ น่ารักมาก ก็เต็มที่นะครับ ถือว่า explore ไปด้วยกัน กิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ให้เขา <laughs> ให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมามีการสุ่มมอบให้กับผู้โชคดีกันด้วยนะครับ โอเค อ่ะ
เฮ้ยผมลืมบีบกิน
อะไร กินกิน
นี่
กิน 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 ใช่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่กลิ่น ยังไม่ได้ใส่กลิ่นนะฮะ เออ ดูนี่คุณต้องรักเขามากๆเลยเนี่ย ถึงเขา ถึงเขาจะลืมไปพอเขาจำได้ปุ๊บเขารีบไปทำให้เลยโอ้โห ใส่ใจมากใส่ใจมากโอเค อ่ะหมดแล้วเนาะครบแล้วเนาะทุกขั้นตอนครบแล้วนะฮะ
คือผมรู้สึกวันนี้ผมดูแปลก
ไม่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 ยังคงน่ารักเหมือนเดิมยังน่ารักเหมือนเดิมเอาล่ะมาถึงกิจกรรมต่อไปน้องมิกครับ
ๆครับผม
กิจกรรมต่อไปครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมสนุกสนุกแล้ว
ฮะ
จำได้ไหมตอนตอนงานรับปริญญาน้องมิก
ครับ
อ่า สนุกมากตอนนั้น
เฮ้ยผมผมแบบไม่ชอบเกมนี้เลยอ่ะจริงๆนะ
จำได้ไหม เออวันนี้พี่จะให้เราแก้มือ
อ่ะลองดูลองดู
มันคือเกมทายเงาปริศนาเหมือนเดิม
อ่าฮะ
อ่า โอเคซึ่งเดี๋ยวจะมีทั้งหมดเนี่ยห้าภาพ
ครับ
น้องมิกต้องทายให้ถูกถ้าถ้าทายถูกก็หนึ่งคะแนนถ้าทายผิดก็โดนทำโทษเหมือนเดิมทำท่าทำท่าของภาพภาพนั้นให้เราได้เก็บเก็บภาพกันนิดหนึ่งโอเค
โอเค ได้ฮะ
เฮ้ยเราเอาเก้าอี้ออกก่อนนิดหนึ่งนะโอเค นะฮะโอ้ยน้องมิกเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้อ่าโอเคไม่เป็นไรนะมาเริ่มกันที่ ภาพที่หนึ่งก่อนเลยนะฮะพร้อมแล้วมาครับนี่ ใบให้ใบให้นะครับภาพแรกเนี่ยอยู่ในหมวดของ
สัตว์เลี้ยงไหม
Animal ใช่ นะฮะ
ไม่แต่ว่าพี่ใบ้ทำไม
ใช่
ไม่เพราะสุดท้ายพอมันเฉลยมามันก็จะไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวแล้วมันก็จะเป็นสัตว์ผสมที่ผมมันจะต้องเดาอะไรก็ไม่รู้
เออ อาจจะวันนี้อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
อ่า
โอเคอ่ะดูจากเงาครับตรงนี้คิดว่านี่คือ สัตว์อะไรครับ
แมว
เหมียว
แมวมันเป็นหมูผสมแมว
เหมียว เหรอ อ่าก็เลยตอบว่า
แมว
แมวนะครับเกิดจากการผสมระหว่างหมูกับแมวเป็นแมวและคำตอบคือ
แมว
นกฮูกครับ ผิดครับ ผิดครับ มันไม่เกินการฮะ มันคือนกฮูกครับ
อ่ะรอบนี้เขาจะไม่ไม่ผสมสองอย่าง
อ่า
แต่เขาจะเอาอย่างเดียว
ใช่
อ่า
แต่อยากเห็นท่านกฮูกครับเพราะยังตอบไม่ถูกน้องมิก
โถพี่
มาเราดู
อ่ะก่อนอื่นเลยนอกจากหัวมันเนี่ยพี่เห็นอะไรอีก
พี่ถือพี่ถือพี่ช่วยให้ นะ
เพราะผมไม่เห็นอย่างอื่นเลยนอกจากหัวมันตอนเนี้ย
ตาเขาโต อ่า ตาโตโตปากแบบแหลมๆนิดหนึ่ง ขอดูหน่อย
แล้วมันทำท่าอะไรพี่เห็นเหรอ
แล้วก็ก็ก็สามารถอิมพอไว้เองได้เลยนะครับให้เป็นนกฮูกอ่ะเป็นนกฮูกสไตล์แบบน้องมิกอ่ะ โอเคพร้อมนะ
มันดูนอนนอนไหม
โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ๊ยตาเขาไม่เท่ากันด้วยผม
อ่า อ่า โอเค อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วประมาณนี้นะครับภาพที่หนึ่งตอบผิดนะครับไปกันต่อ
โอเค
ภาพที่สองมาฮะ อ่า เอาละ
ตัวอะไรอ่ะ
ภาพที่สอง ยังคงเป็นหมวดของ
ตัวอะไรอ่ะ
สัตว์อยู่นะครับ คิดว่าตัวอะไรครับ อ่ะดูจากเงาก่อนลองวิเคราะห์ก่อน
เสื้อทรงขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
มีขาสี่ขา
อืม
เหรอ
สี่เหรอ จริงเหรอ
หนึ่งสองสามสี่
ฮะ อ๋อข้างบนไม่มีขาเหรอ ไม่ใช่หูไม่ใช่เขาใช่ไหม
ปิกาจู
<laughs> ปิกาจูและปิกาจูครับเป็นคำตอบที่ เอาเฉลยแล้วครับ ผิดนะครับ คือน้องฮิปโปโปเตมัสครับผม นี่ฮิปโปโปเตมัสครับ
ฮิปโปอะไรหูเป็นแบบนั้นนะ
อ่าอันนี้มันมีการแบบกลายพันธุ์นิดหนึ่ง
หมูเด้งเหรอ
อ่ามันมีการกลายพันธุ์นิดหนึ่งอ่าขอดูฮิปโปครับยังตอบผิดอยู่นะฮะ
หมูเด้งหน้าเหมือนซารุชี่เลยอ่ะ
<laughs>
ซารุชี่ แต่เหมือนจริงนะเนี่ย
เอออ่ะฮิปโป พร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ อ่า
เอ้ยซารุชี่ปะ
<laughs> เออโอเค อ่ะ ตอบผิดยังไม่ได้คะแนนนะน้องมิก
โหถ้าพี่ตอบได้อ่ะ เอาใหม่ ถ้าคนในห้องนี้ตอบได้ผมยอมเลยอ่ะ
เออ อ่ะลองเดามาด้วยกันได้ภาพที่สามมาครับ เป็นหมวด ผักผลไม้ครับ
อ่ะผักผลไม้อ่ะทุกคนว่าอะไร
เออ เออ
อ่ะทุเรียนนะมีใครอีกไหม ฮะ เมลอนแตงโมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
อ่าฮะ อ่ามิกว่า
ผักผลไม้ใช่ไหมพี่
ครับผม
บรอกโคลี่ครับ
อ่าและบรอกโคลีครับ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผมเขาบอกว่าข้าวโพดนะครับนี่เป็นข้าวโพดสายพันธุ์ใหม่ฮะที่จะ
ใครจะไปตอบถูก
ออกมาเป็นหวีนะครับไม่ได้เป็นฝักนะฮะมาเป็นหวีนะครับ
ดี
อ่ะแต่ให้ทำท่าข้าวโพดคงจะไม่ได้นะฮะแล้วจะทำทำได้ไหมท่าข้าวโพด
พี่จะตะโกนยังไง
<laughs> ทำยังไงท่าข้าวโพด
ก็พูดออกมาเป็นกล้วยขนาดนี้
เออ โอเคอ่านี่จะไม่ต้องทำ
อ่ะยังไม่ต้องถามนะฮะทุกคน
เออเนาะเพราะว่าทำไม่ได้จริงๆอ่ะรูปต่อไปครับมาฮะ
อ่ะก่อนที่จะข้ามไป
ยังไง
ขอเสียงคนชอบข้าวโพดหน่อยครับอ้าวเงียบ
<laughs>
โอเคข้าวโพดนะ
โอเค
อ่ะอันนี้แน่
มาผักผลไม้เหมือนเดิมฮะ
ๆอ่ะทุกคนคิดว่าอะไรนี่รูปของเองปะ
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
อะไรนะ เงาะ มังคุด
อ่ามีคนตอบมังคุดด้วยมีคนตอบเงาะ
ส้ม ทุเรียน
เออ
แต่ผิวดูขรุขระนะผม
เออผิวไม่
ว่ามันต้องมาจากรูปภาพของจริง
อืม
ผมว่าสับปะรด
โอ้ยเหรอโอ้ยวิเคราะห์
ผมรู้สึกว่าสับปะรด
วิเคราะห์ดีมากและสับปะรดครับเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับมังคุดครับไหนใครตอบมังคุดใครตอบมังคุดเมื่อสักครู่นี้
เฮ้ย เปิดใครตอบมังคุดอ่ะ
เก่งมาก มีคนตอบมังคุดถูกด้วย
เธอมียาหรือเปล่า
โอ้โห
เฮ้ยมันดูไม่ใช่มังคุดเลยอ่ะจริงๆป่ะ
มังคุดแบบใดนะฮะใครจะไปคิด
ชอบให้เขาปิดกลีบมังคุดให้เป็นสตรอเบอุรี่อ่ะ
ส ดๆนะครับแม่เก่งมากแต่มิกก็ยังตอบไม่ถูกเลยนะครับตอนนี้ อ้าวข้อสุดท้ายแล้วครับข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย อ่ะขอภาพครับ
อ่า
นี่ เอาแล้วเอาแล้ว อ่า
อ่ะ ทุกคนคิดว่าอะไรฮะ มะเขือเทศ ฮะเห็ด เห็ด
เออ
ฟักทองมีไหม
เออคิดว่าครับสตรอเบอรี่เหรอ พี่อาไปให้เป็นผักครับเป็นผักชนิดหนึ่ง
ผัก อ่ะผมคิดออกแล้ว มะนาว
มะนาวเหรอ
มะนาว
จริงเหรอ รูปทรงเนี่ยนะ
มะนาว
มะนาวเลยนะโอเค
มะนาว
และคำตอบครับของภาพนี้คือ กวางตุ้งนะครับผม ผิดฮะ นี่ครับนี่คือกวางตุ้งครับ อ่า กวางตุ้งไม่เคยเห็นใช่ไหม อ่าโอเคเพราะฉะนั้นตอบผิดทั้งห้าข้อไม่ได้คะแนนเลยนะครับยังแก้มือไม่สำเร็จนะฮะน้องมิกครับ
แล้วทำไมอันนี้เขาไม่หลอกผมล่ะ
ฮะ
ทำไมอันนี้เขาไม่หลอกอ่ะ
ไม่หลอกไหมตอนแรกมันมันเหมือนเป็นเงาบรอกโคลี อ่าแต่มันคือกวางตุ้ง
เอ๊
นี่โอเคนะฮะอ่ะดังนั้นก็ไม่ได้คะแนนนะครับ
ไม่เป็นไรฮะก็ไม่ได้คิดว่าจะได้อยู่แล้ว
ไว้รอบหน้า
คิดว่าผมน่าจะได้สุ่มตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยแต่นี้เขาไม่ตอบถูกนะข้อเมื่อสักครู่กับมังคุดอะ
โอ้
เขาตอบถูกเฉย
ครับ
เออโอเคก็เก่งก็เก่งนะครับ
เก่งเก่งแล้วก็เก่ง
เอาล่ะมาเข้าสู่กิจกรรมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องมิกเนี่ยได้มีการสุ่มนะ
อ่ะ ครับ
ที่จะได้รับตัวเทียนเจลจากฝีมือ
ได้ฮะ
ดี ไอ วาย ของน้องมิกเมื่อสักครู่นี้สรุปแจกกี่ชิ้นสี่หรือห้า
คือคือผมเกรงใจชิ้นที่ห้าก็